Naraka Bladepoint คือเกมแอคชั่น Battle Royale ในธีมจอมยุทธ ที่เด่นในเรื่องของ Movement การเคลื่อนที่ที่เป็นอิสระอย่างมาก เช่นการไต่บนกำแพง ปีนหลังคาตามตำราหนังจีน รวมถึงมีอาวุธมาให้ใช้มากกว่า สิบ แบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีระยะประชิด หรือโจมตีระยะไกล ซึ่งต่างจากเกมแนว Battle Royale ทั่วๆไป จึงทำให้เหล่า player ทั่วโลกสนใจ และรอคอยกันเป็นจำนวนมาก มีแนวโน้มว่าจะเป็นตัวเต็งในการจัดแข่ง e-sport เป็นเกมถัดไปอีกด้วย ดังนั้นวันนี้ครับคุณผู้ชม ผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักเกมนี้กันนะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะบอกว่าคลิปนี้ผมรวบรวมข้อมูลข่าวสารมาจาก gameplay demo ต่างๆ จากทางเว็บไซต์ผู้พัฒนาและผู้ที่ได้ทดลองเข้าไปเล่นช่วง beta test นะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม และถ้าเพื่อนๆชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดติดตาม หรือพูดคุยแนะนำกันได้ในช่องผมเลยนะครับ เอาละครับ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ผมจะเริ่มที่โหมดของเกมนี้นะครับ โหมดของเกมนี้เนี่ย มันมีอยู่ สอง แบบหลักๆครับผม แบบที่ หนึ่ง ก็คือ Battle Royale ซึ่งเป็นระบบหลักนะครับ เป็นตัวชูโรงของเกมนี้เลยก็ว่าได้ สามารถรองรับผู้เล่นได้สูงสุดถึง หกสิบ คน โดยจะแบ่งการเล่นได้อีก สอง แบบก็คือ หนึ่ง การเล่นคนเดียว สอง การเล่นแบบทีม สาม คน กฎง่ายๆก็คือ ต้องเอาชนะทุกคนหรือชนะทุกทีม และเอาชีวิตรอดจากวงที่บีบเข้ามาเรื่อยๆให้ได้เป็นคนสุดท้ายครับ และเราถึงจะชนะและเป็นแชมป์ในเกมตานั้นไปครับผม โหมดที่สอง Bloodbath นะครับ โหมดนี้เนี่ยคือผู้เล่นที่ตายแล้วเนี่ยจะเกิดใหม่ได้ครับ ก็คือโหมด Deathmatch นั่นเอง โหมดนี้โดยส่วนตัวแล้วผมเข้าใจว่าเป็นโหมดที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้ฝึกซ้อมกับผู้เล่นคนอื่นจริงๆ เพราะเกิดใหม่ได้ตลอดนะครับ โดยเราสามารถที่จะลองคอมโบก่อนเราตาย และก่อนที่จะไปเล่นจริงในโหมด Battle Royale นั่นเอง ครับผม ต่อมาคือผมจะอธิบายเกี่ยวกับระบบการต่อสู้ภายในเกมนะครับผม ซึ่งเกมนี้บอกเลยว่ามีจุดเด่นหลายอย่างมากๆครับผม อ้างอิงจากทางที่ผู้พัฒนาได้กล่าวก็คือ ผู้เล่นเนี่ยสามารถมีอิสระมากๆในการเคลื่อนที่แบบสุดโต่ง ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งไต่บนกำแพง กระโดดขึ้นต้นไม้ รวมถึงมีสลิงที่เรียกว่า grappling hook เพื่อเอาไว้ดึงเข้าหาตัวผู้เล่นในการทำคอมโบ หรือโหนตัวโดยขึงไว้กับสิ่งกีดขวางต่างๆก็ยังได้ เช่นต้นไม้หรือหลังคาเป็นต้น และยังไม่พอแค่นี้ครับทุกคน ในด้านอาวุธเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายมากมายครับ มากกว่า สิบ แบบเลย ซึ่งผมเข้าใจว่าเราจะได้อาวุธเนี่ยจากการสุ่มจากกองที่เราเก็บได้ในเกมนะครับ โดยจะแบ่งความหายากตามสีที่เราได้พบเจอนั่นเอง ยกตัวอย่างอาวุธที่ผมได้เห็นนะครับ เช่น หอก ดาบ กระบี่ ธนู หน้าไม้ ปืนใหญ่ รวมถึงปืนไฟก็ยังมีนะครับทุกคน ซึ่งอาวุธพวกนี้เนี่ยจะมีค่าความทนทานนะทุกคนฟังไว้ให้ดีๆ เราต้องซ่อมมันนะครับ เพราะว่ามันพังง่ายพอสมควรเลย สู้คนสองคนเนี่ยอาวุธก็หายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ไม่รู้ว่าในอนาคต Open Beta เราจะเปลี่ยนเป็นอย่างไรหรือเปล่านะครับ ระบบนี้เนี่ย ทำให้ผู้เล่นนั้นต้องเก็บกล่องซ่อมอาวุธมาตลอดเลยเพื่อนำมาซ่อมอาวุธนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราไม่ซ่อมแล้วเนี่ย damage เราจะลดลงจนแทบจะไม่มี damage เลยครับ และการใช้อาวุธพวกนี้นั้นก็ยังต้องการทักษะที่ดีของผู้เล่นชิงไหวชิงพริบด้วยนะ เพราะว่ามีการทำ combo ต่อเนื่องอย่าง อย่างที่ผมพูดไป มีการชาร์จพลังโจมตีศัตรู และทางฝั่งศัตรูเองเนี่ยก็สามารถที่จะเคาน์เตอร์สวนกลับมาได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงต้องคิดดีๆก่อนที่จะโจมตีใครนะครับ <laughs> ยังไม่จบแค่นี้ครับทุกคน ผู้เล่นยังสามารถหาหยกหรือสิ่งที่เรียกว่า jade ได้ นำมาเพิ่ม buff ให้กับตัวละครของเราได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเวลาโจมตีศัตรูจะทำให้ติดสถานะ damage ธาตุต่างๆ หรือยกตัวอย่างยิงปืนแล้วกระสุนเบิ้ลแต่ damage อาจจะน้อยลง และยังมีอื่นๆอีกมากมายครับ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่ายังไม่พอใจกับอาวุธและ jade ที่เรายังมีเนี่ยมันยังต่ำอยู่เลยระดับต่ำ ในเกมจะมีระบบเงินด้วยนะครับ ซึ่งได้มาจากการทำ quest และฆ่าผู้เล่นคนอื่น ซึ่งเงินที่ได้เนี่ยเราสามารถนำไปใช้จ่ายได้ที่ร้านค้าภายในเกม หมายถึงเล่นไปแล้วก็หาร้านค้าซื้อไปซื้อของได้นะครับผม โดยสามารถใช้เงินระบบเงินเนี่ยที่ได้มาไปซื้อนั่นเองครับผม ก็จะมีเป็นพวกอาวุธแรๆดีๆทั้งหลายนะครับหยกที่ดีๆ แต่อาจจะถูกใจเราหรือไม่ถูกใจเราก็ต้องไปหาตามร้านค้าเอาเนาะ และนอกจากที่พูดมาจุดเด่นที่ดีมากอีกเรื่องหนึ่งไม่พูดไม่ได้เลยของเกมนี้นะครับ ก็คือการตายในช่วงเวลาต้นเกมครับ ถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยเราตายเข้าไปปุ๊บตายปั๊บเราต้องหาห้องใหม่ทันที แต่เกมนี้เราจะไม่ตายทันที ไม่ต้องออกเกมและรอห้องใหม่ ไม่ต้องให้เพื่อนชุบด้วย เราสามารถวิ่งไปหาดอกบัว ซึ่งสามารถทำให้เรากลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่ง ทำให้เรามีโอกาสที่สองในการแก้ตัว สำหรับเกมตานี้ อีกด้วยนะทุกคนนะ ถือเป็นระบบที่ดีเลยนะครับ ในที่สุดก็มาถึงช่วงแนะนำตัวละครกันแล้วนะครับ ในช่วง Beta Test เนี่ย ก็มีถึง หก ตัวละครเลยนะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปตามรูปร่างหน้าตาตัวละครนะครับ ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ซึ่งจะเห็นว่ามีตัวละครโยโตฮิเมะ จาก onmyoji ด้วยเป็นตัวละครตัวที่เจ็ดนะครับ และเมื่อพูดถึงตัวละครเกมนี้ ก็ยังมีความสามารถในการตกแต่ง preset ตัวละครปรับรูปร่าง หน้าตาตัวละครที่ละเอียดอย่างกับเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี พร้อมร้านค้าชุดแฟชั่นที่มีให้เลือกหลากหลาย บอกเลยว่าหน้าเราเนี่ยไม่เหมือนใครแน่ๆครับผม เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ ผมจะสรุปให้ฟังว่าเกมนี้เนี่ยคือเกมสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ชอบในเกมแนว Battle Royale และเบื่อความจำเจจากเกมอื่นๆ รวมถึงผู้ที่ชอบวิทยายุทธ จอมยุทธต่างๆ ก็น่าจะสนใจในเกมนี้ด้วย เพราะด้วยความแปลกใหม่และโดดเด่นด้วยระบบของตัวเกมที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้ความน่าเล่นของเกมนี้ โดยที่ผมอยากให้คะแนนก็คือ แปด เต็ม สิบ ไปเลยนะครับ ดังนั้นถ้ามีโอกาสต้องซื้อมาลองอย่างแน่นอนเลยครับผม สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเกมนี้เล่นฟรีหรือเปล่า เปิดให้เล่นวันไหน ผมก็จะบอกได้ว่าเกมนี้วางจำหน่ายใน ราคาเริ่มต้น
Released on August twelfth,
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทใน Steam นะครับ
and you can pre-order the game right now on
ผม ซึ่งถ้าใคร pre-order แล้วเนี่ย ก็จะได้ตัวละคร
P C server.
องค์หญิง โยโตฮิเมะ
Pre-order players
แถมไปด้วยนะครับ
also unlock a new hero and exclusive trophy.
และ สำหรับวัน Open Beta ก็คือวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้แล้วครับทุกคน
After the August launch, we will continue to release new content
สำหรับเพื่อนๆ ที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเกม นี้
and work hard to rebound on hackers and cheaters.
สามารถคอมเมนต์หรือพูดคุยกับผมได้เลยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดก็บอกและแนะนำได้เลยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณมากครับทุกคน